ของความสำเร็จอันดับแรกครับมันต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนอย่างไรเราจะแก้ไขตัวเองได้ยังไงจะแก้ไขจุดผิดพลาดของตัวเองได้ยังไงจะแก้ไขข้อเสียของตัวเองได้ยังไง เราไม่สามารถที่จะแบกข้อเสียของตัวเองได้ทั้งชีวิตนะครับ เราจะตายตามข้อเสียของตัวเองทั้งชีวิตไม่ได้ ข้อเสียของตัวเองพยายามปลดออกที่มันไม่ดีข้อเสียของตัวเองพยายาม แก้ไขออกเพราะเราจะไปแบกสิ่งที่มันไม่ดีให้กับตัวเองไว้ทำไมเพื่อ มันต้องแก้ตัวเองคนไหนที่แข็งกระด้างเกินไปก็ทำตัวเองให้มันอ่อนลงคนไหนที่พูดจาไม่ค่อยดีก็พยายามดัดนิสัยตัวเองให้มันพูดดีๆคนไหนที่เป็นคนหงุดหงิดง่ายก็แก้นิสัยของตัวเองให้เป็นคนที่มีอารมณ์ใจที่ดีแล้วใครอยู่ด้วยมันก็จะมีอารมณ์ใจที่ดี แต่ลองถ้าวันวันหนึ่งเอาแต่ คนอื่นเขาก็อยู่กับเราอย่างไม่มีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นนะครับต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาชีวิตมันเกิดมาให้พัฒนาตัวเองนะถ้าชีวิตเกิดมาแล้วไม่พัฒนาตัวเองนะขาดทุน ขาดทุน รอวันตายเฉยๆ